สวัสดีครับมาอีกแล้วกับ F isuzu สยามเต้สาขาสำโรงครับผมวันนี้มีอีกหนึ่งรุ่นครับมาแนะนำนะฮะเป็นเจ้าตัวท็อปนั่นเองนะครับเป็นตัว Ultimate นะฮะ4x4 ครับผมสีขาวมุกที่จอดอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูหนึ่งว่าแนวการแต่งเป็นยังไงบ้างพาไปแนะนำกันและกันนะครับผม มาดูกันเลยดีกว่าครับผมรุ่นนี้จะเป็นรุ่น Ultimate นะฮะเราใส่ชุดแต่งของมาสโตะเข้าไปนะครับสวยมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวนะฮะ ด้านหน้าเขานี่จะเป็นดำด้านนะครับ แบบนี้เลยนะครับพร้อมกับเงาตัดกันแบบนี้เลยนะฮะสวยงามมากๆครับแล้วก็จะมีตัวสติกเกอร์หรือว่าโลโก้ของมาสโตะนั่นเองนะครับผม ถ้าเป็นตัวท็อปนะครับเขาก็จะมีบล็อกของตัวเซ็นเซอร์นะฮะอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับมีครอบนะตัดหมดทั้งหมดเลยนะครับผม สวยงามมากๆนะเก็บรายละเอียดได้ดีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวคิ้วล้อนะฮะนี่ฮะ คิ้วล้อนะครับผมมีให้แบบนี้เลยนะครับผมพร้อมกับตัวยางนี่หล่อมากๆไม่ว่ายางแม็กอันนี้ราคานี่ไม่เบาเลยนะครับผมลูกค้าที่แต่งรถน่าจะทราบอยู่แล้วนะครับว่าเจ้าตัว เวลตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะฮะพร้อมยางด้วยนะครับ เป็นโตโยนั่นเองนะครับผม สวยงามมากครับผมมาประตูนะฮะก็จะมีแบบ สวยงามอ่ะมันเป็นดำนะครับผมแล้วก็จะมีตัวโครเมียมตรงนี้ตัดด้วย จะใส่โลโก้ของมาสโตะเข้าไปนั่นเองนะครับพร้อมกับตัว ชายบันไดนั่นเองนะครับผม สวยงามมากครับไม่ว่าเป็นหน้าหลังนะฮะก็ มีให้แบบนี้หล่อๆเลยนะครับผมมาด้านท้ายนิดนึงครับผมด้านท้ายเลยนะฮะ ด้านท้ายครับผมเราใส่ชุดแต่งแบบท่อคู่แบบนี้นะฮะจัดไปครับผม ท่อคู่นะครับมีตัว โลโก้พร้อมเซ็นเซอร์ตรงนี้ครับมีแยกไว้หมดเลยนะครับ กาบประตูด้านท้ายเรามีให้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าคิ้วฝาท้ายแล้วกันนะครับคิ้วฝาท้ายคาดเอวแล้วก็จะเป็นตัวสปอยเลอร์เรามีให้หมดเลยนะครับผมอุปกรณ์ติดครบเลยนะครับผม ส่วน wrap หลังคาอีกด้วยนี่มี wrap หลังคาพร้อมเลยคันนี้จัดเต็มจริงๆนะครับ 4x4 ชุดแต่งประมาณ19 ชิ้นนั่นเองครบคันแบบนี้เลยนะครับผมบอกได้เลยว่าหล่อมากๆเลยนะครับผมแนะนำการแต่งแล้วกันนะครับผมถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถจะติดต่อหา F ได้เลยนะครับผม F ยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็ แนวการแต่งแบบนี้ที่ลูกค้าอยากได้บอก F ได้เลยว่าชอบแบบไหนนะฮะทุกคนมีแนวการแต่งครับผมอีกหนึ่งแนวที่แนะนำแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ฝากแนวการแต่งไว้ให้กับลูกค้าแล้วกันถ้าสนใจไงก็ทักหา F ได้เลย 095-557-8897 โทรหา F ได้เลยนะครับผมจัดไปครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันสวัสดีครับ
Give it to me like.
I love you.